สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวโปร internal function นะครับ ตัวนี้แจกฟรีจำนวน 1 วันนะครับ แล้วก็ราคาขายก็คือ 150 บาทถาวรนะครับผมสำหรับคนที่อยากทดลองก็เข้า Discord มารับคีย์ฟรีได้เลยนะครับ 1 วัน ตัวโปรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีฟังก์ชัน Aimbot แล้วก็พวกฟังก์ชันดูเลือดดูอะไรอย่างนี้นะครับ ดูชื่ออะไรอย่างนี้นะ แล้วฟังก์ชัน save ก็จะมีเกี่ยวกับ God Mode แล้วก็พวกล่องหนนะครับ แล้วก็มี One Punch มี Slide No Delay ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็มี Auto Heal ผมกด H เนี่ย ก็จะ heal ให้ auto ผมกด No Clip นี่ก็จะ No Clip ให้ แล้วฟังก์ชันก๊อปตัวละครนะครับ ก็ดูตามผมได้เลยว่าใช้งานยังไง ก็มาที่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ Copy ตัวละครได้เลย คือไม่ต้องไปสนเลยนะครับ พวกแอดมินนะครับ มันแบนเราไม่ได้หรอกครับ ถ้าเซิร์ฟมันดีจริงมันคง Copy อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ก็ฟังก์ชันนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชัน dump ให้เรากด dump เลยนะครับ หลังจาก dump เสร็จนะครับ ไฟล์ก็จะไปอยู่ที่ Drive C นะครับ นี่จะชื่อว่า Quality อันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเสกอาวุธให้ดูนะครับว่าเสกได้จริงไหม หลังจากที่เรา dump ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ Resource นะครับ นี่แล้วก็มาปิดฟังก์ชันนี้ทั้งหมดเลย ในกรณีที่เราจะเสกอาวุธนะครับ นี่ ผมก็จะปิดทุกอย่างนะ แล้วพวก anti cheat นะครับ anti cheat ไม่มี แล้วเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะ นี่ผมเสกให้ดู ป้อน แล้วก็กด spawn ได้เลยครับ นี่เห็นไหมปืนก็เข้ามาในตัวแล้ว ยิงใครก็ได้ โคตรสุดครับนี่ ไล่ยิงคนไม่เป็นไรนะครับแอดมินแบนไม่ได้ แล้วฟังก์ชันถัดไปที่ผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้อันนี้คือ Shift Boost ถ้าเรากด Shift ก็คือมันจะรถมันจะแบบเร่ง speed ให้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น unlock ทุกรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทำความสะอาดรถ เดี๋ยวผมจะไปขโมยรถให้ดู แล้วผมก็จะมาขโมยรถให้ดูนะครับ นี่ก็ขโมยรถได้นะครับ นี่แล้วก็ไล่ยิงคนได้